ไปชิมไอติมชาเขียวที่เข้มที่สุดในย่านอาซากุสะกันครับ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงร้าน NANAYA ร้านเจลาโต้มัทฉะที่มีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดชิซุโอกะ แต่มาเปิดสาขาในโตเกียว เวลาที่เพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวที่โตเกียวอะครับวัดอาซากุสะก็จะเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ทุกๆคนจะต้องแวะมาเที่ยวใช่ไหมหลังจากที่ไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแนะนำให้เดินเลยออกไปทางประตูหลังวัดข้ามถนนอีกนิดเดียวก็จะได้เจอกับร้าน NANAYA นะครับร้านเจลาโต้มัทฉะที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีว่าเขามีความเข้มของไอติมเนี่ยให้เราเลือกถึง 7 ระดับเลยนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีแถวต่อยาวมากๆเลยสังเกตไม่ยากเลยครับแต่วันนี้เราโชคดีมากๆเลยที่มาถึงแล้วหน้าร้านไม่มีคิวนะครับสามารถเข้ามาต่อแถวในร้านได้เลย แต่ดูแถวในร้านนะครับคนเป็นงูอ้อลืมบอกไปที่นี่รับเฉพาะเงินสดนะครับเตรียมตัวกันด้วย ระหว่างที่รอคิวซื้อไอติมนะครับก็สามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชาเขียวอื่นๆของเขาได้ตลอดทางนะครับเอื้อมมือไปหยิบได้เลย แล้วก็ที่นี่เขาจะให้ทานที่ร้านเท่านั้นนะครับไม่ให้ออกไปเดินทานข้างนอกนะซึ่งตอนนี้เขาก็เปิดให้บริการบริเวณชั้น 2 แล้วครับพื้นที่เพิ่มขึ้นเยอะเลย ตัวเจลาโต้ที่เนี่ยไม่ได้มีแต่ชาเขียวนะครับเขายังมีรสอื่นๆให้เลือกด้วยซึ่งอร่อยมากๆเลย นอกจากนี้ก็ยังมีพวกขนมแล้วก็เครื่องดื่มให้สั่งได้ด้วยนะครับใครที่มาครั้งแรกเนี่ยแนะนำให้ลองสั่งชาเขียวทานนะครับแล้วก็งาดำอร่อยมากๆเลยอาจจะขมสักนิดนึงนะแต่หอมมากๆโฮจิฉะก็เด็ดครับถ้ามาหลายๆคนเนี่ยกระจายกระจายกันสั่งนะจะได้ชิมหลายๆรสซึ่งวันนี้เราจะสั่งแบบใส่ถ้วยนะครับคนละ2ลูกไปเลยเอาแบบจัดเต็มให้สมกับที่อยากกินมานานแล้ว สั่งเสร็จยืนรอสักครู่นะครับเขาก็จะเรียกคิวของเราให้มารับไอติมแล้วก็จากนั้นไปหาที่ยืนทานนี่อันแรกของเราจะเป็นชาเขียวเลเวล 7นะครับแล้วก็งาดำใครชอบแบบรสเข้มๆขมๆนะครับแนะนำคู่นี้เลย ส่วนอีกถ้วยหนึ่งนะครับโอ้โอ้เกือบไม่ได้กิน ดีว่าเอากลับมาได้จะเป็นถั่วแดงแล้วก็โฮจิฉะนะครับคู่นี้ก็จะทานง่ายนวลๆแล้วสำหรับใครที่สั่งเครื่องดื่มหรือขนมนะครับก็จะต้องเอาใบออเดอร์มาใส่ที่ตะกร้าเมื่อสักครู่นี้นะระหว่างนั้นเราก็ชิมไอติมกันยังเข้มแล้วก็อร่อยเหมือนเดิมเลย ส่วนใครสั่งถั่วแดงแบบเราเบสมันจะเป็นนมนะครับอร่อยมากๆคู่นี้ และนี่ก็จะเป็นชาเขียวที่เราสั่งมาดื่มนะครับตัดเลี่ยนไอติมได้ดีมากๆเลยเพราะว่าชานี้จะไม่หวานนะครับสรุปแล้วเจลาโต้เขายังอร่อยเหมือนเดิมมาอาซากุสะครั้งหน้าอย่าลืมแวะมา NANAYA นะครับ